ในพระไตรปิฎก วันมาฆบูชาไม่มีการกล่าวถึงโดยตรง เนื่องจากวันมาฆบูชาเป็นการกำหนดขึ้นภายหลัง ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนา เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือน3หรือมาฆะ โดยเหตุการณ์นี้ปรากฏในพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาตโดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. พระภิกษุจำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย 2. พระภิกษุเหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ 3. ทุกองค์เป็นผู้ได้รับการบวชโดยตรงจากพระพุทธเจ้าคือบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา 4. เป็นวันเพ็ญเดือน3หรือขึ้น15ค่ำเดือน3ในวันนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหลักคำสอนสำคัญ3ประการคือ 1. ละเว้นความชั่วทั้งปวง 2. ทำความดีให้ถึงพร้อม 3. ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แม้เหตุการณ์นี้จะอยู่ในพระไตรปิฎก แต่การจัดให้มีวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนา เริ่มต้นขึ้นในประเทศไทยในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 คำว่ามาฆะมาจากชื่อของมาคี หรือมาฆปุณณมี ซึ่งเป็นชื่อเดือนตามปฏิทินจันทรคติของอินเดีย หมายถึงเดือนที่ดวงจันทร์เต็มดวงปรากฏในกลุ่มดาวมาฆะ ในช่วงฤดูหนาวประมาณเดือนกุมภาพันธ์ หรือมีนาคมในปฏิทินสากล